มาพบกับหนูนาหน้าหนึ่ง หนูนาหน้าหนึ่งวันนี้พากันไปดูคำขู่ของนักการเมืองสายพันธุ์เขี้ยวโง้งในพรรคพลังประชารัฐที่สื่อสะท้อนผ่านมาทางคุณสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำอดีตสามสก็คือตอนนี้เหลือสองสแล้วคือคุณสมศักดิ์เทพสุทินกับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรมวกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งอกหักพลาดพลั้งตกจากเก้าอี้ที่ใฝ่ฝันคือไม่ได้คุมรมวพลังงานเพราะว่าทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ไม่ยอมปล่อยส่งคนสายตรงเข้าไปนั่งกำกับดูแลเอาไว้ตรงนี้ก็เป็นแผลในใจภายในบ้านของพรรคแกนนำอย่างพลังประชารัฐนะถึงขนาดว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยออกมาส่งสัญญาณในลักษณะว่าก็มีบ้างสำหรับคนที่ผิดพลาดพลาดหวังอกหักอาจจะมีควันหลงมีปฏิกิริยาที่อาจจะมาสะท้อนถึงความไม่พออกพอใจน้อยอกน้อยใจเลยมี รีแอ็คชั่น เพื่อจะเป็นการพูดง่ายๆว่าให้บทเรียนกับผู้มีอำนาจในพรรคว่าต้องให้เกียรติแล้วก็ให้ราคาพูดง่ายๆว่าให้มิตรจิตมิตรใจต่อกันมากกว่านี้ก็ต้องยอมรับว่าการที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้เคยให้สัญญาใจกับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจว่าจะให้ไปนั่งรมวพลังงานเนี่ยข้อเท็จจริงในทางการเมืองเนี่ยข่าวตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของการมาจับขั้วตั้งเป็นพรรคพลังประชารัฐมันก็มีกระแสข่าวในเรื่องเหล่านี้อยู่นะเพียงแต่ว่าการเจรจาต้าอวยเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาอยู่ที่จะต้องมีความเคลื่อนไหวการต่อรองมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งความหวังมาคือเสนอมาร้อยอาจจะได้สักห้าสิบ หกสิบมันก็ไม่ถึง เจ็ดสิบ แปดสิบอย่างที่คาดหวังหรอกก็อาจจะลดลาวาศอกกันไปตามเงื่อนไขตามภาวะการที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นๆเหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่บอกว่าในเมื่อทำไปทำมาการปรับครม.ประยุทธ์สองทับสองเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะใช้คำว่าเรียบร้อยโรงเรียนลุงตู่หมายว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยังสามารถที่จะกุมสภาพดุลอำนาจในรัฐบาลแล้วก็ในแวดวงของพี่น้องสามปอซึ่งมันก็สะท้อนไปถึงดุลอำนาจในพรรคพลังประชารัฐด้วยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นดูเหมือนนายกก็ไม่ได้เสียอะไรเลยก็ยังได้โควต้ารัฐมนตรีในส่วนที่เป็นที่เรียกว่าโควต้ากลางเป็นโควต้าของสายตรงของนายกเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมในขณะที่กลุ่มทางด้านของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่อุตส่าห์ประกาศตัวชักธงเชียร์ยืนถือหางข้างฝ่ายลุงป้อมเนี่ยกลับกลายเป็นว่าได้คุณอนุชา นาคาสายมานั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพียงตำแหน่งเดียวเนี่ยอันนี้มันเหมือนกับว่าไม่ได้กำไรกำไรและแถมจะออกไปในเชิงขาดทุนด้วยซ้ำไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าใหญ่ใจความมันก็มีภาวะทางใจถึงขนาดว่ามีกระแสข่าวว่าหลังจากที่ปิดหีบใส่ซองปิดจ็อบปรับครม.ส่งโผรายชื่อไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อไปดำเนินขบวนการนำขึ้นทูลเกล้าเนี่ยแว่วๆว่าในแวดวงของกลุ่มนักการเมืองที่เรียกกันว่าอดีตกลุ่มสามมิตรเนี่ยก็มีสองแกนนำเปรยๆอยู่ว่าเดี๋ยวให้จับตาดูก็แล้วกันว่างานนี้ต้องมีถอนแค้นสางคืนกันบ้างต้องให้บทเรียนเล็กๆเจ็บๆให้กับผู้มีอำนาจว่าจะต้องใส่ใจผู้ร่วมงานกันให้มากกว่านี้คือในช่วงของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี หกสี่ ในวาระสองและวาระสามซึ่งก็จะเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาในช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กันยายนก่อนที่จะปิดสมัยประชุมสภาไปเนี่ยคือวันที่ สิบแปด กันยายนซึ่งถึงแม้ว่าจะมีพระราชกฤษฎีกาขยายสมัยประชุมรัฐสภาออกไปเนี่ยนะเพื่อว่าจะต้องมีกระบวนการรองรับกับร่างกฎหมายที่รัฐบาลเขาบอกว่ามันคั่งค้างอยู่หลายฉบับแล้วก็ประกอบกับว่าร่างพรบงบประมาณปี หกสี่ เนี่ยจะต้องเอาเข้าไปให้ที่ประชุมวุฒิสภาเนี่ยเขาได้พิจารณาในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กันยายนเพราะฉะนั้นก็เลยขยายเอาไว้แต่ในส่วนของกรรมาธิการพิจารณางบประมาณปี หกสี่ เนี่ยเขาก็ได้ข้อสรุปกันเรียบร้อยมาหมดแล้วว่าเขาจะดำเนินการพิจารณาให้แล้วเสร็จเนี่ยแล้วก็ส่งกลับเข้าสู่สภาแล้วก็ให้ไปพิจารณากันให้จบสิ้นขบวนความในช่วง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กันยายนในช่วงนี้แหละมันต้องจับตาดูว่าอิทธิฤทธิ์ของมือไม้ของรัฐบาลที่ว่ากันว่าไม่มีปัญหาเรื่ององค์ประชุมแล้วไม่มีเสียงปริ่มน้ำคือเกินเสียงปริ่มน้ำมาพอสมควรแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าเสียงเนี่ยนะมันจะเกิดอุบัติเหตุทำให้องค์ประชุมไม่ครบหรือว่าต้องผ่านไปอย่างเฉียดฉิวมีหวิวมีหวาดเสียวไหมจะต้องมีการไปล็อกตัวกันในห้องประชุมหน้าห้องประชุมหรือห้องน้ำหรือจะมีลูกเฮี้ยวอะไรให้แกนนำรัฐบาลหรือท่านนายกรัฐมนตรีหรือลูกป้อมเนี่ยปวดหัวไหมอันนี้ต้องจับตามองเพราะว่ามีการส่งสัญญาณมาแล้วยังเพื่อนๆในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ยเขามีการตั้งวงเมาส์มอยกันเลยว่างานนี้อาจจะเป็นการให้บทเรียนกับผู้มีอำนาจซึ่งไม่คุ้นชินกับธรรมชาติของนักการเมืองก็เลยอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยอีนังขังขอบต่อนักการเมืองพันเก่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องน่าห่วงเพราะว่าร่างพรบงบประมาณเนี่ยมันก็เป็นกฎหมายสำคัญถือเป็นกฎหมายการเงินซึ่งถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วมันไม่ผ่านสภามีปัญหาไปเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบโดยการ ลาออกจากตำแหน่งสถานเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะเล่นกันแรงถึงขนาดนั้นหรือไม่เนี่ยในใจยังเชื่อว่าคงไม่แรงขนาดนั้นแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการแก้เกมมาจากทางนายกรัฐมนตรีแล้วแล้วมีการแกนนำก็มีการไปพูดคุยกับสื่อออกไปนะในแวดวงของกลุ่มก๊กในพลังประชารัฐเองก็บอกว่า เดี๋ยวนายกจะ มีการปรับครม.ขนาดใหญ่เรียกว่าปรับใหญ่คราวนี้ปรับเล็กๆโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจ ทดแทนหกตำแหน่งที่ออกไปเท่านั้นแต่ใกล้ๆสิ้นปีเนี่ยจะมีการปรับครม.ครั้งใหญ่อีกครั้งซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการโยนเหยื่อออกมาอ่อยเหยื่อไว้ก่อนก็เดี๋ยวต้องมีการพูดคุยตั้งโต๊ะเจรจากันแหละแต่เหนือสิ่งอื่นใดมันก็จะเป็นลีลาบริบทเก่าๆของการเจรจาต่อรองทั้งเรื่องของผลประโยชน์ทั้งเรื่องตำแหน่งแห่งหนงานนี้ก็ถ้ามีการฉีกข้อตกลงมีการเมินสัญญาใจอะไรกันอีกเนี่ยเราก็อาจจะเห็นปัญหาที่เป็นความขัดแย้งแตกแยกแตกมาจากสนิมเนื้อในภายในพรรคพลังประชารัฐแล้วก็แกนนำรัฐบาลอย่างลุงตู่ลุงป้อมโดยที่พรรคฝ่ายค้านหรือบุคคลข้างนอกเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม noona page one